เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปต่อมาก็คือ เราจะมาลุยข้อที่2กันเลยนะครับหลังจาก ข้อ1ผ่านไปแล้วนะครับก็ใครที่ตามไม่ทันก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะครับโอเคทีนี้ ข้อที่2เขาถามว่าอะไรเรามาดูกันนะครับ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามกอไก่ถึงและขอไข่นะครับ การบริการที่ดีจะต้องทำให้ผู้ใช้บริการประทับใจ และมีการบอกต่อข้อสำคัญคือผู้ให้บริการจะต้องเต็มใจบริการทุกๆสรุปแล้วก็ถามว่าข้อความข้างต้นมีคำนามกี่คำก็ยังไม่เกี่ยวกับการบริการอยู่ดีนะครับครูอาทิตย์ว่า เรา มาทบทวนคำนามกันอีก สักนิดหนึ่งนะครับ มาเลยใช้กระดาษนี่แหละกระดาษเดิมนี่แหละ คำนามแน่นอน หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ค่ะครูก็ใช่นะครับ ก็ไม่ได้เถียงสักคำคำนามแต่เพียงแต่ว่า นะครับ <coughs> คำนามเนี่ยมันก็แยกหลายชนิดแต่แทนคนสัตว์สิ่งของเนี่ยมันก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่จริงแล้วมันมีอีกมีทั้งหมดเนี่ยกี่ชนิดจำได้ไหม ถูกต้องครับ5ชนิด5ชนิดมีอะไรบ้าง อันแรกเลย1สา มานยนาม หรือ คำนามทั่วๆไปนั่นเองหมายความว่ายังไง คำนามทั่วไปก็คือเป็นคำนามที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่นั่นแหละที่เราไม่รู้ว่าเป็นอันไหน นึกออกไหมเช่นครูพูดว่าวัด วัดไหนล่ะครูก็นั่นน่ะสิ หรือจะเป็นบ้าน บ้านหลังไหนอ่ะไม่รู้ก็แค่เป็นสามัญนาม โรงเรียน นักเรียน ประเทศ ประมาณนี้ งงไหม ถามต่อครู ครูใช้สามัญนามไหมครับ ใช่ถูกไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่าครูคนไหน โอเคนะ อันแรกสามัญนาม 2วิ สา มานยนาม อันนี้พูดตรงๆเลยนะอัดมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามือตัวเองดำมาก <laughs> นะครับ น่าเกลียดมาก ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทนเอาละกันนะครับนักเรียนวิสามานยนามวิสามานยนามคืออะไรก็คือ คำนามวิสามัญถูกต้องนะครับ ยังไงก็คือคำนามชี้เฉพาะอันนี้ทั่วไปนะโทษทีอันนี้ทั่วไป ชี้เฉพาะหมายความว่ายังไงก็คือชี้ชัดไปเลยว่าอันไหน คนฟังรู้ว่าตัวไหนอันไหน ยกตัวอย่างวัดก็อย่างเช่นวัดอะไร วัดศาลาลอยโอ้โห อย่างเงี้ยอยู่ไหนล่ะครับครูออกอยู่โคราชครับ อะไรอีกอะ บ้านโคกไม้งามอย่างเงี้ยอยู่ไหนครับอ๋ออยู่ชัยภูมิครับ แถวบ้านผมเองครับ โรงเรียน บ้าน โคก ยีโดย มีเหรอครับครูมันน่าจะมีแหละนะ โคโคไว้ก่อนถ้าเห็นโคโคนี่เดาได้เลยนะครับอยู่ภาคอีสานแน่นอนนะครับ นักเรียนอ๋อ สมชายไง ประเทศล่ะไทยไงครูอาทิตย์ไง โอเคนะต่อมา 3ลักษณะนาม ก็คือคำนามที่เอาไว้บอกลักษณะของคำนามคำที่เอาไว้บอกลักษณะของคำนาม นะยกตัวอย่างง่ายๆเช่น เอาไว้บอกนะครับบอกลักษณะของคำนาม ของ คำ นาม ใครจดไม่ทันนะครับก็ มือถือหรือคอมเราพอสได้ใช่ไหมลูกนะก็พอสไปแล้วก็จดนะครับ บอกลักษณะของคำนาม เช่นเอาง่ายๆเลยข้าวหลามเรียกเป็นอะไรครับ ใครเรียกเป็นบ้องกระบอกนะครับข้าวหลามนะครับเรียกเป็นบ้องไม่ได้นะครับ นะ อะไรเรียกเป็นกระบอกได้บ้าง ปืนถูกไหม เทียนเรียกเป็น เล่ม อะไรเรียกเป็นเล่มอีกมีดใช่ไหม มีดหนึ่งเล่มสองเล่ม โอเคนะ แห เรียกเป็นอะไรลูก เรียกเป็นปาก โอเคเนาะ อวนล่ะปากสวิงปาก โอเคต่อมา สะพานล่ะ สะพานอ๋อที่บ้านมีสะพานหนึ่งแขวนหนึ่งสะพานสิครับ สะพาน ครูให้แต่งคำขวัญหนึ่ง คำขวัญ มีลิงหนึ่งตัว มีฤาษีหนึ่งตัวตัวอะไรล่ะต้น นางเงือกหนึ่ง ตัว โอเคเนาะ ถนนหนึ่ง เส้นเส้นอะไรสาย ถ้าเส้นต้องเป็นอะไรสร้อยหนึ่ง เส้น แม่น้ำหนึ่งสาย โอเคเทียนพรรษาหนึ่ง ไม่ใช่เล่มละต้น อย่างเงี้ยนะครับโอเคมันเยอะมากเลยอยู่ที่ว่านะครับสทศเขาจะหยิบอะไรมาออกทุกคนก็ต้องนะครับ ไปไขว่คว้าเพิ่มเติมนะครับผม <coughs> โอเคต่อมา 4เขาเรียกว่า สมุหนาม มือดำจริงๆนะเนี่ย <laughs> สมุหนามคืออะไร ก็คือ บอกว่านามนั้นน่ะมีเยอะมีเป็น หมู่ เป็นพวก เป็นกลุ่มเป็นก้อนเช่นยังไง เช่นคำว่า โขลง ฝูง กอง คณะ โขลงอะไรโขลงช้างฝูงนักไม่ใช่ฝูงนักเรียนสิฝูงลิง <laughs> เอาไม่ต่างกันได้ กองลูกเสือคณะครูอาจารย์มีไหมแบบลูกเสือหนึ่งกองมีคนเดียวเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมนะคณะลิเก มีคนเดียวพระเอกมาคนเดียวงี้ก็ไม่ได้คณะก็คือเยอะนะแต่อย่าสับสนนะครับถ้าเขาพูดว่า ช้างหนึ่งโขลง อันนี้โขลงจะกลายเป็นลักษณะนามนะคือคำว่าสมุหนามก็คือบอกความเป็นหมู่เป็นพวกแต่ไม่ได้บอกว่าลักษณะมันเป็นยังไง นึกออกไหม โขลงช้างฝูงลิง ไม่รู้เลยว่ามากี่ตัวแต่เยอะ โขลงช้างไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ตัวแต่เยอะกองลูกเสือไม่รู้ว่ากี่คนแต่เยอะ นึกออกไหม แต่บอกว่าช้าง หนึ่งโขลงอ๋อมีหนึ่งโขลงนี่ว่าเป็นลักษณะซะละ โอเคเนาะ สุดท้ายนะฮะ ข้อที่5อาการนาม อาการนามก็คือจะบอกว่าคำนามบอกอาการมันก็ใช่แต่เอาง่ายๆก็คือ การ เอา คำ กริยา มา ทำให้ เป็น คำนาม ทำยังไงเหรอคะเติม ing ได้ไหมอ๋ออันนั้นมันเจอรันอันนั้นมันภาษาอังกฤษเอานี่ก่อนสิอาการนามเนี่ยทำยังไง โดยการเติม อะไรครับ คำว่าการ หรือคำว่าความ ข้างหน้า นั่นหมายความว่าจำไว้นะครับ ถ้าหนูเห็นคำว่าการหรือความอยู่ข้างหน้ามันคือคำนาม ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น รักเป็นคำอะไรครับ รัก เป็นคำกริยา ฉันรักเธอ เธอรักฉัน เธอรักมัน นี่เศร้านะครับ เอาคำว่าการรักไม่มี มีแต่ความ ความรัก ความรัก ความรักเจ้าขาอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวโอ้โคตรเก่าเลย มา อะไรอีกอะ กิน ใช่เลยดี การ กิน งงไหม สรุปแล้วเห็นคำว่าความหรือเห็นคำว่าการอยู่ข้างหน้า มันคือคำนาม ทบทวน คำนามมี 5 ชนิด อันแรกคือ สามัญนามก็คือคำนามทั่วไป common noun นั่นเอง นะคำนามทั่วไป ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแหละ วิสามัญนามก็คือ ชี้ชัด รู้ว่าเป็นอันไหน วัดสารลอยบ้านโคกแม่งามโรงเรียนบ้านโคกอีโดย สมชาย สิงคโปร์ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ลักษณะนามก็เอาไว้บอกลักษณะของคำนามนั้นๆ สมุหนามบอกความเป็นหมู่เป็นพวกว่ามันเยอะนะ มากันเยอะทีเดียว อาการนามก็เอาคำว่าการหรือความอยู่ข้างหน้า โอเค กลับมาทำข้อสอบได้ละ ไม่ทัน พอสไว้แล้วก็จดนะครับ นะ ชัดเจนมาก เขาถามว่ามีคำนามกี่คำ การพอเห็นการปั๊บการบริการปั๊บบริการเฉยๆเป็นคำกริยาถูกไหมครับ เอาการมาใส่เป็นอาการละนามหนึ่งละ การบริการที่ดีจะต้องทำให้ผู้ใช้บริการ ผู้ใช้ ใช่ไหมใช่ไหมผู้ใช้เป็นคนไหมก็ใช่ไงผู้ใช้บริการ เป็นคน ผู้ใช้บริการประทับใจและมีบอกโอเคบอกเป็นคำกริยาแต่มีคำว่าการ ถูกไหมครับ การบอกต่อ 2 3 แล้วเขียนลงไปเลย ข้อสำคัญ ข้อสำคัญใช่ไหม1ข้อ2ข้อแสดงว่ามันนับได้มันเป็นคำนาม4ละ คือผู้ให้บริการซ้ำไหมเนี่ย ซ้ำแต่เขาไม่บอกว่าไม่นับคำซ้ำนี่อ๋อผู้ใช้กับผู้ให้ขอโทษครูผิดเอง ผู้ใช้บริการกับผู้ให้บริการดังนั้น ก็นับได้สบายใจไปเลย 5 คำ จะต้องเต็มใจในการให้บริการ โอเคไหมจ๊ะ การให้บริการ 6 คำตอบได้หรือยัง ตอบได้แล้วคำตอบคือข้อขอไข่ จบไหม ถ้ายังไม่จบเดี๋ยวมาตามต่ออีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ